สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องที่ สิบสี่ นะครับ หลังจากที่หลายห้องที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทรพีและเมืองขิดขิน ใน อี พี นี้ก็จะมาที่กรุงศรีอยุธยาและกรุงไกยเกต ซึ่งในห้องที่ สิบสี่ นี้ ผลจากการกระทำในอดีตของพระรามจะมาส่งผลกระทบร้ายแรงต่อตัวพระรามเองอย่างคาดไม่ถึง และเป็นจุดกำเนิดเรื่องราวการผจญภัยอันยาวนานของพระรามเลยทีเดียว เรื่องราวและภาพต่างๆจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ขอเชิญท่านรับชมได้ ณ บัดนี้ หลังจากที่ท้าวทศรถครองกรุงศรีอยุธยามายาวนาน จนอายุได้ หกหมื่น ปี ก็คิดว่าตนเองแก่ชรามากแล้ว สมควรจะยกราชสมบัติให้กับพระโอรสทั้งสี่ สำหรับพระพจน์และพระสัตรุดนั้น จะได้ครองกรุงไกยเกตของท่านตาอยู่แล้ว ก็ยังเหลือแต่พระรามและพระลักษณ์ คิดคะนึงถึงองค์พระโอรส จะให้พินโยยศทั้งสี่ อันพระพจน์พระสัตรุดทั้งสองนี้ จะได้ครองบุรีอัยกา ยังแต่พระรามสุริยวงศ์ กับองค์พระลักษณ์กนิษฐา จะให้ผ่านนคเรศอยุธยา เป็นมหาจันโลงธาตรี เมื่อคิดดังนั้นจึงเสด็จออกไปยังท้องพระโรง สำหรับภาพการออกท้องพระโรงจะไม่มีในภาพห้องที่ สิบสี่ นี้นะครับ ก็จะขอใช้ภาพนี้เล่าไปพลางๆก่อน เมื่อท้าวทศรถประทับเหนือราชบัลลังก์ท่ามกลางเหล่าเสนาอามาตย์ จึงประกาศจะยกราชสมบัติให้แก่พระราม เหล่าเสนาน้อยใหญ่ก็ต่างเห็นพ้องยินดี ท้าวทศรถจึงเรียกพระรามมานั่งใกล้ๆ และมีพระราชบัญชาตรัสสั่งสอนพระราม ซึ่งบทกลอนนี้มีความไพเราะและมีเนื้อหาที่ดีมาก ผมขอยกไปกล่าวถึงไว้เป็นพิเศษใน อี พี หน้าพร้อมกับภาพการเตรียมขึ้นครองราชย์ของพระรามนะครับ พระรามเองเมื่อรับพระบัญชาจากพระราชบิดาแล้ว ก็นึกตรึกอยู่ในใจว่าถ้าต้องขึ้นครองราชย์ในกรุงศรีอยุธยาแล้ว ใครจะไปปราบยักษ์ตามที่เคยได้มีการเชิญให้อวตารมา แต่ครั้นจะขัดคำบัญชาของพระบิดาก็ไม่สมควร เมื่อท้าวทศรถเห็นลูกรักรับราชบัญชาแล้วก็มีความยินดี สั่งโหราจารย์ให้หาฤกษ์ที่ดี เพื่อประกอบพระราชพิธีในการขึ้นครองราชย์ของพระราม ซึ่งตามชะตาของพระรามเทียบกับพระนครแล้ว จะได้ครองกรุงอย่างมั่นคงสืบไปยาวนาน แต่ช่วงอายุนี้ดาวพระเคราะห์โคจรมาให้โทษรุนแรง ดาวพระเคราะห์ที่ให้คุณเดินผิดปกติ จะต้องจากพระนครไปอยู่ป่า ยังไม่สามารถครองราชย์ได้ แต่เทวดากลับมาดลใจให้โหรผู้เฒ่าทั้งสี่ให้เห็นร้ายกลายเป็นดี จึงกำหนดว่าอีกสิบห้าวัน เวลาย่ำรุ่งจะเป็นฤกษ์ที่ดี ท้าวทศรถจึงสั่งการให้เตรียมการพิธีให้พรั่งพร้อม พร้อมทั้งตั้งพระมหามณฑปเพื่อประกอบพิธีสำคัญ และให้สุมันตันส่งคนไปแจ้งพระพจน์และพระสัตรุดให้ทราบ และนิมนต์พระอาจารย์ทั้งสองของพระรามพร้อมทั้งคณะฤาษีทั้งหลายมาเข้าร่วมพิธี ฝ่ายนางค่อมกุจจีซึ่งยังมีความเครียดแค้นพระรามอยู่ไม่ส่างซา นับตั้งแต่ที่ถูกพระรามตอนเป็นเด็กแกล้งยิงกระสุนใส่หลังค่อมให้ได้รับความอับอาย เมื่อได้ทราบข่าวว่าพระรามจะได้รับราชสมบัติ ด้วยความอาฆาตพยาบาทจึงวางแผนหาทางแก้แค้นพระราม ซึ่งในตอนนี้ที่นางค่อมถูกพระรามตอนที่เป็นเด็กแกล้งจนได้รับความอับอายนี้ ได้เล่าไว้ใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม ตอน สี่ ยอดกุมารนะครับ ผมทำเป็นลิงก์ไว้ท้ายคลิป ท่านสามารถย้อนกลับไปรับชมได้ นางค่อมจึงแกล้งร้องห่มร้องไห้ เข้าไปเฝ้านางกายเกสี นางค่อมกุจจีนี่เป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยง คอยติดตามรับใช้นางกายเกสีแม่ของพระพจน์ มาตั้งแต่ยังอยู่ที่เมืองกายเกต และติดตามมาอยู่รับใช้ที่กรุงศรีอยุธยาด้วย เมื่อนางค่อมกุจจีไปถึงก็กอดข้อพระบาทนางกายเกสี พิไลลำพันเรื่องที่ท้าวทศรถจะยกราชสมบัติให้พระรามครองกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่ข้าบาทรู้เหตุ ก็แสนทุกข์แสนทเวศหนักหนา ซึ่งพระแม่นิ่งเสียไม่นำพา เห็นด้วยผ่านฟ้าหรือว่าไร อันองค์พระพจน์สุริวงศ์ พระมารดาต่ำพงเป็นไฉน จึงไม่ได้ครองเวียงชัย ความข้าน้อยใจพันทวี นางไกเกสีได้ฟังก็คล้อยตามนางกุจี ประกอบกับเทวดาดลใจให้นางไกเกสีเกิดความอิจฉา เพื่อที่พระรามจะได้มีโอกาสออกไปปราบอาธรรม นางไกเกสีจึงพูดกับนางกุจีว่า เอ็งว่าก็ต้องกับกูคิด สุดฤทธิ์ที่จะทำกะไรได้ ตั้งแต่รู้เหตุก็เศร้าใจ เราจะคิดฉันใดนะกุจี นางกุจีก็ยิ้ม เห็นว่าเข้าตามแผนของตัวเองแล้ว จึงตอบว่า พระองค์ลืมไปแล้วหรือว่า เมื่อครั้งที่ท้าวทศรถต่อสู้กับยักษ์ปทุทัน พระแม่เอาแขนสอดแทนเพลารถช่วยท้าวทศรถไว้ แล้วท้าวทศรถก็ให้สัญญาว่าจะขออะไรก็ได้ พระองค์จะประทานให้ คราวนี้ก็ใช้คำสัญญานั้นขอราชสมบัติยกให้พระพจน์ เห็นทีว่าจะได้การ นางไกเกสีได้ฟังก็ยินดี เพราะตนเองก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้วเสียด้วยซ้ำ จึงประทานเงินทองให้นางกุจีและเตรียมดำเนินการตามแผน สำหรับเรื่องราวการปราบยักษ์ปทุทันและความช่วยเหลือของนางไกเกสีนี้ ได้เล่าไว้ใน อี พี ที่ สิบเก้า ตอนตระกูลวงพงนารายณ์นะครับ เมื่อกลับเข้าห้อง นางไกยเกษีก็แกล้งทำสยายผมกระเซอะกระเซิงไม่อาบน้ำอาบท่า ร้องไห้ฟูมฟาย พอท้าวทศรถเสด็จมา ไม่รู้ทันมารดาหญิง ก็เข้าไปไถ่ถามปลอบโยน นางก็ยิ่งทำเป็นสะอึกสะอื้นเข้าไปใหญ่ แล้วก็บอกว่าไม่ได้เจ็บป่วยไข้แต่ประการใด แต่คิดน้อยใจเรื่องที่เสียแรงภักดีต่อพระองค์ จนไม่ห่วงชีวิตตัวเอง เมื่อครั้งที่ทรงไปต่อสู้กับพระทูตทัน ซึ่งพระองค์ก็ให้คำสัตย์สัญญา แต่จนบัดนี้ยังไม่ได้ประทานสิ่งใดให้ ท้าวทศรถจึงบอกว่าความชอบครั้งนั้นมากพ้นคณนา ไม่มีวันลืมได้ ถ้าต้องการสิ่งใดก็ให้บอกมา นางไกยเกษีเห็นได้ทีก็จึงทูลขอว่า ข้าจะขอสัตย์ที่ปฏิญาณ ผ่านเกล้าจงโปรดเกศา ซึ่งจะให้พระรามลูกยา เป็นปิ่นโลกาประชากร พระองค์จงได้เงือดงด ขอให้โอรสของข้าก่อน ให้พระรามไปจากพระนคร สัญจรเดินไพรสิบสี่ปี ท้าวทศรถได้ยินก็โกรธมาก แต่พอคิดถึงคำสัญญาที่ให้ไว้ จะไม่ยอมก็จะเสียสัตย์ จึงสะกดใจกล่าวว่า ถ้าจะให้พระพจน์ซึ่งเป็นน้องขึ้นครองราชย์ก่อนพี่ ก็จะผิดธรรมเนียมประเพณีสืบมา ทั้งสามโลกก็จะว่าเอาได้ ขอให้นางขอเรื่องอื่นแทน แต่นางไกยเกษีไม่ยอม แม้ท้าวทศรถจะอ้อนวอนเพียงใดก็ตาม ท้าวทศรถโกรธจะเอาพระขรรค์ฟันนางเสียให้ตาย แต่ก็นึกถึงคำสัตย์ที่ให้ไว้ จึงโยนพระขรรค์ทิ้งด้วยความเจ็บปวดแทบสิ้นใจ ทั้งยังคิดสงสารพระรามที่จะต้องทรมานอยู่ในป่าในดงอยู่ถึงสิบสี่ปี ยามนอนเคยนอนทิพอาสน์ พ่อจะนอนดินดาษธุลีผง ยามเสวยเคยรสอันบรรจง จะทรงเสวยผลไม้เผือกมัน จะต้องฝนแดดลมระทมทุกข์ เสื่อมสุขจากความเกษมสันต์ เคยทรงภูษาพรายพัน จะทรงคากลองอันอนาถตา เสียแรงเป็นนารายณ์อวตาร มาเป็นทุกข์ทรมานเดินป่า ล่ำพลางทางทรงโศกา ดังว่าจะสิ้นสมพดี เมื่อนางไกเกสีเห็นท้าวทศรถโศกเศร้าสลบไป ก็ยินดีที่ตนเองสมความปรารถนา จึงไปเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูไม่ให้ใครเข้ามาเฝ้าท้าวทศรถได้ แล้วสั่งสาวใช้น้อยใหญ่ รวมทั้งนางค่อมกุจจี ให้ช่วยกันดูแล อย่าให้ใครเข้ามาถึงที่นี่ได้ ทั้งนายทั้งบ่าวต่างก็ยินดีเป็นที่สุด ทางด้านเมืองกายเกต ซึ่งพระพจน์และพระสัตรุดได้ทราบข่าวจากทางอยุธยาว่าพระบิดาจะมอบราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาให้กับพระรามก็มีความยินดี และรีบเสด็จไปเฝ้าพระอัยกา เพื่อแจ้งข่าวและถวายบังคมลาไปร่วมพิธี ครั้นถึงน้อมเกล้าบังคมทูล นเรนศูนย์บรมนาถา บัดนี้สมเด็จพระบิดาจะมอบสวรรยาราชัย ให้พระหริวงศ์ทรงจักร เป็นปิ่นปักหลักภพศพสมัย หลานรักจักลาพระภูวนัย ไปยังอยุธยาธานี ท้าวกายเกตได้ฟังก็ยินดี และฝากคำอวยพรไปให้ด้วย เจ้าเร่งรีบไปให้ทันการ องค์พระอวตารเชษฐา จงทูลสมเด็จพระบิดา ว่าตาอวยพรสวัสดี เรื่องราวในภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องที่ สิบสี่ ก็ดำเนินมาถึงตรงนี้นะครับ ในตอนต่อไปมาดูว่าแผนการยึดอำนาจของนางไกเกสีและบ่าวจะสำเร็จหรือไม่ โปรดติดตามต่อไปในตอนหน้านะครับ ช่วงเกร็ดท้ายคลิป ช่วงนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมภาพส่วนที่เหลือ ซึ่งก็จะเป็นภาพผู้คนที่อยู่ในภาพในห้องที่ สิบสี่ นี้นะครับ เริ่มจากในกำแพงวังกันก่อน เหล่าสาวชาววังข้าราชบริพารก็มาจับกลุ่มสนทนากัน นั่งอ่านตำราด้วย ผู้อาวุโสท่านนี้ดูจะมีความรู้ดีทีเดียว เพราะตามปกติสมัยก่อน คนจะรู้หนังสือน้อย นอกจากเหล่าเสนาอามาตย์หรือโหราจารย์ ออกมาที่ประตูกำแพงวัง ก็มีทหารยืนรักษาการอยู่ ที่นั่งอยู่ในศาลาก็น่าจะเป็นระดับหัวหน้า รอบกำแพงวังก็มีประชาชนยืนสนทนากัน ดูเหมือนจะเอาไก่ไปชนกัน พ่อลูกอุ้มไก่ชนคนละตัว หนีบไม้ตะพดไปด้วย อีกสองคนก็หาบสุ่ม น่าจะใส่ไก่ชนเหมือนกัน มาดูกันที่นอกเมืองบ้าง นายพรานกลุ่มนี้ก็กำลังคอนเสือโคร่งมา ท่าทางป่านี้ก็จะมีเสือชุม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ